วันนี้เรามาทำงานฟาร์มนะคะทุกคนวันนี้เรามาปลูกผักเนี่ย เรามาปลูกผักเนี่ย ปลูกผักอะไรกันไม่รู้ ผักวางอยู่ตรงไง ต้นไอ้เนี่ยค่ะเหมือนต้นกุ้ยอะไรขึ้นช่ายเลยค่ะ นี่เนาะรถไถเขากำลังอันนี้อยู่วันนี้ Ning มาทำงานปลูกผักค่ะทุกคน บรรยากาศในฟาร์มค่ะ นี่เขาเอารถมาส่ง นี่พนักงานของเรา มีแต่คนไทย นี่มีพี่จีด้วยค่ะ <laughs> นู่นรถขนผัก รถแทรกเตอร์คันใหญ่เลย ฝนกำลังจะตกค่ะ อันขาวๆนั่นน่ะหญ้าเลยค่ะหญ้าให้วัว หญ้าให้แกะให้แพะเขาเก็บหญ้าไว้
วิดีโอวิดีโอ
<laughs> กำลังยืน <laughs> กำลังยืนอยู่ ดูบ้านเขา บ้านเขาอยู่กลางฟาร์มเลยค่ะ อันนี้แหละผักที่เราจะปลูกค่ะทุกคน ช่วงเช้านี่ไปตัดอันนั้นเนาะ ตัดผักผักกะหล่ำ ตัดตัดผัก ช่วงบ่ายแค่นี้เขาก็เลยให้มาปลูกผักนี่ ใครปลูก ห่าง
You see?
ห่างห่างเท่าไม้
เขาโตมาแบบแบบนี้
เอาไม้วัดค่ะทุกคน
ต้นกุ้ยช่ายต้นใหญ่ๆ
Okay, good. Stop.
อืม
Finish.
อืมดำนาเลย
เหมือนดำนาเลยเนาะ
Use your eye.
อืม ไม้วัด
After a little bit, you see, about, about little bit, look on your side.
ยะ
And the same here, you do that.
อืม
เอาไม่ตรงกัน
วันหลังเจ๊ก็เอารถไปตรงนี้เลย เจ๊ก็ไปรออยู่ตรงนู้นก่อนแล้ว
พี่ โอ๊ย
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นับหนึ่งสองสาม
เร็วพนักงานดีเด่น
แบบว่าไม่สวยด้วยนะ เอาให้เห็นหมดทุกคนเลย
เออเอาไปเลย กดถ่ายยังเนี่ยโอ้ถ่ายละ บางทีน่ะถ่ายวิดีโอไม่ได้กด
ไกลนะตัวเอง น้ำหน่อยค่ะนึกว่าเขาจะพาไปโน่นจะได้ไปเอาของที่รถเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อย่าถี่เกินนะพี่จี
บอกเลยว่าใครอยากมาก็มานะผมบอก
อย่าเพิ่งบอกเขายังไม่ได้ตกลงกับเรา รับพนักงานปลูกผัก
วีซ่าหกเดือน
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
วีซ่าหกเดือน
อะไรนะ
<laughs> รับพนักงานปลูกผัก อาจจะได้เยอะกว่านะ
อยู่กินกับเขา
ค่ะ อาจจะแบบอาจค่าในดงในหน้าประมาณนี้ค่า
ก็อาจจะให้
นี่ผลงานของเราทุกคนบรรยากาศรอบๆนะคะ
แต่ก็โอเค ทำทำชั่วโมงเดียวสามร้อยใช่ไหมอยู่บ้านเราทำทั้งวัน
ถ้าถ้าไปคิดบ้านเรานะก็โอเคอยู่นะ ใช่
อันนี้ชั่วโมงละร้อยสี่สิบ
นี่พี่ดีมาอยู่นี่เดี๋ยวหาแฟนได้อีก
เด้อ
จะคงเพื่อน
จะไปหาที่ไหนมาถึงก็มาฟาร์มข้ามไปก็นอน
ผู้บ่าวกับอ่าเจ๊กตัว
แล้วก็ เกิดเกิดได้ลูกผู้เจ้าของสวนเนาะ
เออ อะไรก็เกิดขึ้นได้
อุ้ยลูกเจ้าของสวนเขาหล่อนะแต่ว่าเขามีแฟนละ
อายุเท่าไหร่พี่
เขายังหนุ่มอยู่เลยเนาะพี่จีเมื่อวานเนี่ย
ไม่เห็น
ที่ขับรถมารับพวกเราอะ
ได้เหรอ
เออ
ลูกชายเจ้าของสวน ใครอ่ะ นึกว่าพนักงาน
ลูกชายเขาได้น่ะ
หน้าตาดีดี
น่าจะลูกชายนะพี่จีทำอะไร นั่งเบรกนั่งเบรก นั่งเบรกค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเบรกอยู่นะคะ นี่ผลงานของเราปลูกเป็นแถว สวยงามอารามชา นี่คือผลงาน อันนี้เป็นทุ่งหญ้า อันขาวๆนี่ทุ่งหญ้า นี่เห็นไหม เราปลูกเป็นแถวค่ะทุกคนนี่ สวยงามมากค่ะ โรงงานค่ะ รู้สึกปวดเอว สามร้อยหกสิบองศา บรรยากาศฟาร์ม โอ้ย
เขาบอกว่า ขายยา
<laughs>
ขายยาพาราอะ
กักตัวอยู่บ้าน
ซีเรียสนะสารทุกโลก
พามาปลูกผักอีกแล้ว นี่ผลงานของเรา รถไถ
เราเป็นโรคหอบอะพี่
เย่เย่
ได้
อาปลูกเดี๋ยวนี้จะถ่าย ขอสามนาที นี่เขาปลูกผักแบบนี้นะคะทุกคน เหมือนดำนาเลยค่ะ
ฮะ
อืม
ก็ดำนานะคะ ต่อต่อพี่ต่อ
โอเค
เดี๋ยวถ่ายใหม่
นี่ต้นนั้นน่ะพี่น้องต้นขึ้นฉ่าย เดี๋ยวแดดออกแล้วฝนตกวันนี้ อันวานนี่ ก็แบบนี้สอง อันนั้นเขาปลูกกา พนักงานนั่ง นั่ง นั่งพักเมื่อย
ถ่าย
นั่งพักเมื่อย
อยากจะวิ่งไปเอาน้ำพี่หิวน้ำไหม
หิวดิ อยากกินน้ำอยู่แต่น้ำอยู่ไกลเกิน พักสิบนาทีพี่น้อง อันนี้ฝีมือเราปลูกนะ นี่ต้นกล้าเขาค่ะ ต้นกล้า จะหยอดกันนี่ ต้นละ เวลาเราปลูกเราก็ดึงออกมา ดึงออกมาแบบนี้ ต้นกล้าเขายังแข็งแรง